สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่channel ครูบูกับสาระความรู้ภาษาไทยนะครับ และวันนี้นะครับจะพาทุกท่านไปท่องโลกวรรณคดีครับ ซึ่งเป็นวรรณคดีสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับ จะมีความสำคัญจะมีเนื้อหาที่สนุกสนานยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ติดตามชมคลิปถัดๆไปอย่างจุใจเลยครับ เรามาเริ่มต้นนะครับกันที่ยุคของวรรณคดีสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับ ซึ่งในยุคนี้นะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่สมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะครับหรือพระเจ้าอู่ทอง ยาวไปจนถึงพระอาทิตยวงศ์นะครับ ราวปีพุทธศักราช 1893 ครับถึง 2172 นะครับ ยุคสำคัญของวรรณคดีก็คือ สมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถและสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมครับ ต่อมาครับผมยุคของกรุงศรีอยุธยาตอนกลางนะครับวรรณคดีในยุคนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าปราสาททองครับจนถึงสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อยู่ในปีพ.ศ. 2172 นะครับไปจนถึงปี 2231 ครับซึ่งยุคทองของวรรณคดีในยุคนี้นะครับก็คือสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับศรีอยุธยาตอนปลายครับซึ่งก็เริ่มตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเทพราชานะครับไปจนถึงสมเด็จพระเจ้าเอกทัตครับอยู่ในราวปีพุทธศักราช 2231 นะครับจนถึงปี 2310 นะครับวรรณคดีนะครับรุ่งเรืองมากนะครับในสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันนะครับถึงเรื่องวรรณคดีสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับโดยในช่วงนี้นะครับก็อยู่ที่ราวๆปีพุทธศักราช 1893 นะครับถึง 2172 ครับ มีปัจจัยหลายอย่างมากๆนะครับในเรื่องของสภาพบ้านเมืองในยุคนั้นนะครับที่มีผลต่อวรรณคดีวรรณกรรมนะครับก็คือการแผ่ขยายอาณานิคมหรืออาณาเขตนะครับการแย่งชิงราชสมบัติรวมไปถึงการตกเป็นประเทศราชทำให้วรรณคดีไทยนะครับการสืบทอดการต่อยอดนะครับก็มีไม่มากนักสักเท่าไหร่ครับ สำหรับลักษณะคำประพันธ์นะครับที่นิยมแต่งกันในช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับก็คือ ประเภทโคลงและก็ประเภทร่ายครับ สำหรับเนื้อหาของวรรณคดีในยุคนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหาที่เกี่ยวกับศาสนานะครับก็อย่างเช่นมหาชาติคำหลวงกาบมหาชาตินะครับเกี่ยวกับการสดุดีพระมหากษัตริย์นะครับมีการเล่าถึงประวัติศาสตร์ครับเช่นเรื่องลิลิตยวนพ่ายนะครับเกี่ยวกับนิทานนะครับก็มีนะครับก็อย่างเช่นเรื่องลิลิตพระลอนะครับเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆก็อย่างเช่นเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำนะครับเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกของกวีนะครับก็จะมีเรื่องโคลงกำสวนนะครับแล้วก็โคลงทวารทศมาสครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ นั่นก็คือเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำนะครับ ตามหลักฐานนะครับไม่ปรากฏชัดเจนครับว่าผู้ใดกันแน่เป็นผู้ประพันธ์เรื่องนี้นะครับ แต่มีการสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพราหมณ์ผู้รอบรู้ และเป็นผู้ประกอบพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาครับ วรรณคดีเรื่องนี้นะครับเป็นวรรณคดีที่ใช้ประกอบร่วมกับพิธีกรรมครับ ผู้รู้ส่วนใหญ่สันนิษฐานว่าน่าจะแต่งขึ้นในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองนะครับ ก็เนื่องจากว่าพระเจ้าแผ่นดินนะครับต้องการให้ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน มีความซื่อสัตย์มีความจงรักภักดีต่อแผ่นดินนะครับ จึงจำเป็นจะต้องมีพิธีถือน้ำและมีคำแช่งน้ำนะครับ สำหรับทำนองในการแต่งนะครับก็แต่งเป็นลิลิตนะครับนั่นก็คือมีร่ายกับโคลงสลับกันนะครับร่ายที่ใช้ในเรื่องนี้นะครับเป็นร่ายโบราณนะครับซึ่งแต่งสลับกับโคลงซึ่งเป็นโคลงห้าหรือมณฑกคตินะครับ และต่อจากนั้นครับผมได้มีการกล่าวถึงการเริ่มราชาธิบดีในหมู่คนนะครับหรือว่าการเริ่มต้นของพระมหากษัตริย์นะครับและมีการอัญเชิญพระกรรมบดีปู่เจ้ามาร่วมพิธีเพื่อเสริมสร้างและก็เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ต่อจากนั้นนะครับเป็นการอ้อนวอนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้เรืองอำนาจนะครับทำให้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพพยดาอสูรภูตผีปีศาจนะครับตลอดจนสัตว์ที่มีคิ้วเล็บนะครับมาเป็นพยานนะครับลงโทษให้ผู้คิดกบฏต่อพระเจ้าแผ่นดินนะครับได้มีความแบบว่า ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับส่วนผู้ที่ซื่อตรงภักดีนะครับก็จะขอให้ได้รับความสุขมีลาภยศนะครับและตอนจบก็จะเป็นร่ายขอเทิดยอพระเกียรติพระเจ้าแผ่นดินครับ สำหรับคุณค่านะครับในเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำนะครับในด้านที่1เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของด้านภาษาแล้วก็สำนวนครับ ลิลิตโองการแช่งน้ำนะครับถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องแรกเลยทีเดียวนะครับในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่มีการใช้ภาษาเก่าโบราณที่ยังเหลือรอดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก่อให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นความขลังความศักดิ์สิทธิ์ครับเกิดอารมณ์หวาดกลัวและไม่กล้าที่จะคิดทรยศต่อพระเจ้าแผ่นดินครับ ด้านสังคมและวัฒนธรรมนะครับเป็นวรรณคดีที่มีคุณค่าต่อระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับซึ่งการถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยานะครับก็เป็นการให้คำสัตย์สาบานครับว่าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และบ้านเมืองนั่นเองครับ และด้านอิทธิพลต่อวรรณคดีเรื่องอื่นๆนะครับลิลิตโองการแช่งน้ำนะครับเป็นวรรณคดีที่ใช้เป็นการสวดนะครับหรือว่าเป็นการอ่านโองการแช่งน้ำของพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีนะครับ ลิลิตโองการแช่งน้ำนะครับก็มีอิทธิพลต่อวรรณคดีสมัยหลังๆต่อมานะครับทำให้กวีนะครับเกิดแรงบันดาลใจครับที่จะมีอารมณ์ศิลปินนะครับในการแต่งวรรณคดีเรื่องถัดๆมาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับให้เราได้อ่านได้ศึกษากันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ อย่าลืมติดตาม EP ถัดไปนะครับว่าวรรณคดีในยุคของกรุงศรีอยุธยาตอนต้นจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจอีกติดตามชมคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย